มามีสวัสดีค่ะ วันนี้ได้เวลาเดินทางกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ตื่นแต่6 โมงเช้า ออกจากบ้าน7 โมงครึ่ง คุณแดนนี่พาขับรถไปส่งที่ฮีทโธรนะคะ ก็นั่งกินกาแฟอะไรก็ เดี๋ยวคุณแดนนี่ตามมาอีกประมาณ3 เดือนเนาะเขาก็คิดถึงของเขาแหละ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เจอกัน เดี๋ยวขอวีซ่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เนาะ มันเข้าช่วงนี้กำลังหน้าร้อนอากาศดี แต่ถ้ากลับไปหน้าหนาวๆนี่หมอมีไม่ถนัดไงทางที่อังกฤษนะคะ ช่วงนี้กลับมาบ้านเราก่อน พักหนึ่ง เดี๋ยวค่อยกลับไปใหม่ วันนี้ตอนนี้เครื่องขึ้นแล้ว หมอมีชอบดู มองลงมาค่ะ โชคดีเวลาขึ้นเครื่อง นอไปออสเตรเลียหรือไปอังกฤษเขาก็จะจองตั๋วเครื่องบินให้ติดหน้าต่างให้ตลอดนะคะ เพราะว่าชอบมองข้างลงออกไปข้างนอก เห็นแล้วมันสวยดีก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้ดูกันนะคะ เพราะก็จะไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆอ่ะเนาะ มันสวยดีค่ะเลยเอามาให้ดู อาหารบนเครื่องหมอมีสั่งผัดกะเพราไก่ค่ะ มันจะมีพาสต้าเนื้อกับผัดกะเพราไก่หมอมีไม่กินเนื้อ ก็จะมี ช็อกโกแลตเค้ก มีสลัด มีคุกกี้ มีน้ำสารพัดน้ำแล้วแต่เราจะสั่งนะคะ แต่หมอมีก็กินน้ำเปล่าอย่างเดียว มีกระทั่งไวน์แดงไวน์ขาว มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด อยากกินอะไรสั่งได้เลยฟรีหมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่อยู่บนเครื่องหมอมีไม่ดื่มเลย แล้วก็จะดื่มน้ำพยายามไม่ดื่มให้เยอะ เพราะว่าขี้เกียจเข้าห้องน้ำ ท้องฟ้าเมฆสวยมาก อันนี้แอบถ่ายตอนที่ เช้าเช้าอะค่ะ เครื่องบินจะลงแล้วมันสวยดี พระอาทิตย์สวยแสงสวยนะคะ อาหารบนเครื่องมีพักกลางตอนบินมาได้ประมาณ5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเขาก็จะมีแซนด์วิชมาเสิร์ฟอีกนะคะ ดื่มได้ตลอด แต่ก็ไม่ได้ดื่ม เพราะว่ามันจะมีน้ำผลไม้มีอะไรทุกอย่างเหมือนที่พูดไป เสร็จแล้วตอนเช้ามาก็จะมีอาหารเช้ามาเสิร์ฟอีก อันนี้หม่ามีไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะมันมืด อาหารเช้ามีขนมปัง มีครัวซอง มี น้ำผลไม้ มีกาแฟ มีชาสารพัดนะคะ อันนี้เครื่องใกล้จะลงแล้ว มองลงมาจะเห็นเป็นไร่ข้าว นาข้าวบ้านเราอ่ะเนาะ สวยงามค่ะหม่ามีชอบมากเลย เมฆสวยๆ ตอนที่นี่มองเห็นถนนมองเห็นแสงไฟเห็นไหม เรามาถึงนี่กันประมาณ6 โมงเช้า เครื่องลง6 โมงเช้าค่ะ ก็จะมัวมัวมืดมืดๆหน่อยเนาะ สวยงาม ถึงแล้วเมืองไทย สวัสดีเมืองไทยค่ะ ฝนตกค่ะ อยู่ที่นู่นอากาศหมอมีไปโชคดีไปอยู่นู่นอากาศร้อนมานี่ฝนตกหน้าฝนเนาะ ฝนตกฝนตก มาถึง airport คุณแดนนี่จองรถแท็กซี่ไว้ให้เดินหา ป้ายชื่อตัวเองไม่เจอค่ะ เดินลงไปแล้วก็วนหาจนเจอ รถแท็กซี่บ้านเราฮาลูฮาลามาก ใหม่เอี่ยมอ่อง ข้างหน้านี่อย่าง modern ค่ะ ระบบสัมผัส สุดยอด ราคาย่อมเยานะคะ ซันรูฟอีกต่างหาก โอ้ย roof ตอนนี้ก็ฝนตกละค่ะ แท็กซี่ราคาดีมากค่ะ มาถึงพักกลางทางพี่แท็กซี่จอดให้บอกพี่จะซื้ออะไรไหม วิ่งตรงมาหาร้านอาหาร อยากกินน้ำพริกที่สุด แต่แกงแกงผัดผัดนี่หม่ามีทำทุกวันอยู่แล้วไงหม่ามีไม่สั่งไม่แตะเลย สั่งกลับบ้านค่ะ กินสั่งที่สั่งไปก็คือน้ำพริกกะปิหน่อไม้ แล้วก็จะมีปลาสลิดหนึ่งตัว ตัวใหญ่มากเท่าฝ่ามือ กินคนเดียวเนาะแล้วก็ปลาดุกผัดพริกแกงค่ะ แล้วก็ข้าวเปล่าแค่นั้นที่หม่ามีสั่งอยากกินที่สุดคือน้ำพริกแต่มันยังเช้าอยู่อะค่ะ น้ำพริกปลาทูก็ไม่มี ก็เลยได้ปลาสลิดอร่อยเลยค่ะ มาถึงคอนโด ฝนตก มืดตึ๊ดเตอคอนโดปรับปรุงต่อเติมกันเพิ่มใหม่กำลังแบบบูมมากค่ะ คอนโดที่หม่ามีอยู่นะคะ สวยงามค่ะ เข้ามาในห้อง เปิดไฟทุกอย่างโอเคหมดเลย เจ๋งแต่balcony ระเบียงนี่จะเลอะหน่อยเพราะมันฝุ่นเนาะ